รู้สึกดีๆที่ Tesco Lotus นะ <laughs> เดินมาวันนี้ครับมาช้อปปิ้งเปลี่ยนบรรยากาศบ้างปกติแบบอยู่แต่ในยิมใช่ไหมมีแต่แบบยกอึชอึชวันนี้พามาเลือกของให้ดูครับมาช้อปปิ้งให้ดูว่า เลือกซื้ออะไรบ้างช่วงแบบลดน้ำหนัก อาหารที่แบบซื้อไว้ประจำสัปดาห์มันมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเลือกให้ดูครับ นี่เลยเพื่อนสมัยเด็กๆอ่ะจับฉลากใช่ปะ ถ้าใครห่อมาเป็นกลมๆนะรู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆคุกกี้คือโคตรอร่อยอ่ะ ผมชอบกินนะผมชอบกินแต่ว่าคือโตขึ้นอ่ะเราก็กินอะไรก็อ้วนง่ายแล้วไงโดยเฉพาะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอร่อยสุดมันเป็นอะไรนะ butter cookie ใช่ปะ ดูน้ำตาลดิอันนี้ขนาดกล่องเล็กนะนี่เป็นแบบน้ำตาล60กรัมจริงผมชอบมากเลยนะกินกับพวกกาแฟดำมันจะพอดีครับ อันนี้ของดีเลยครับเพื่อนคราวที่แล้วซื้อไป เนี่ยเนื้อไก่หมักนมสดแช่แข็งครับ ก็เป็นเนื้อไก่ 85% แต่เขาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยประมาณ 1,000 กรัมโลนึงใช่ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก 800 กรัมมั้งมีน้ำตาลทรายนิดหน่อยหมักซอสหอย เนี่ยมีกระเทียมมีเกลือผมซื้อไปแล้วรอบที่แล้ว ดูราคาดิ90 บาท อันนี้คือกินได้ประมาณแบบ 4-5 มื้อเลยนะมื้อละแบบสมมุติกินมื้อละ150ถึง200 กรัมอ่ะ คือได้เลยประมาณ 4-5 มื้อ แล้วเป็นเนื้อด้วย อย่างถูก ได้สลัดโลมากินกล่องหนึ่งครับดูดิน่ากินดีนะ40 บาท ใครมีงบหน่อยนะเนี่ยจัดเลย Apple Envy หวานเจี๊ยบ ส่วนตัวผมชอบที่สุดในบรรดาทั้งหมดของ Apple แล้วนะ โอ้โหดูบรอกโคลี่ดิแต่แน่นอนครับเราซื้อแบบนี้ดีกว่าเราขี้เกียจครับอันนี้คือปอกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะขี้เกียจซื้อแบบนี้ไปหั่นซื้อแบบนี้ดีกว่าง่ายดีเนี่ยเขาปอกมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับตัวช่วยที่ทำให้ผมกินผักอร่อยขึ้นเยอะใส่มื้อละประมาณแบบช้อนโต๊ะนึงอ่ะเนี่ยประมาณเท่านี้มันจะกินกับผักอร่อยขึ้นเยอะเลยครับมันมีน้ำพริกให้เลือกเนี่ยอีกเยอะแยะเลยแล้วแต่เราชอบแบบไหนแต่ผมจะชอบเป็นน้ำพริกแห้งแบบเนี้ย ขอบคุณคุณมิกซ์ TikToker ด้วยนะครับที่ช่วยสอนอ่านคำว่า cereal มาจากคำว่า serious บวก real นะครับเป็น cereal cereal นี่ ตัวช่วยช่วงไดเอทครับ น้ำเขียวเอส0แคลอรี่เนี่ยเห็นไหม0แคลครับไม่มีน้ำตาลไม่มีพลังงาน นี่จัดไป3 ชิ้นถูกกว่า เอาให้หมดครับนี่น้ำส้ม0นี่ก็0แคลครับ ทั้งขวดเนี่ยลิตรหนึ่งเนี่ยมีโซเดียม300ไม่ใช่ลิตรหนึ่งดิอันนี้น่าจะ 1.5 ลิตร อ่ะเอาให้หมด น้ำแดงครับ เวลาหิวหวานๆก็กินพวกนี้แหละ คือผมงงเหมือนกันเว้ยบางคนบอกว่าเนี่ยกินพวกนี้แล้วอ้วน ผมว่าคุณลองต้องลองไปดูแล้วแหละว่าคุณกินไอเนี่ยแล้วคุณกินข้าวเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือไปกินขนมไปกินอะไรเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่กินนะเนี่ย ผมกินอยู่ตลอดช่วงไดเอทน้ำหนักมันลดด้วย คือไม่งั้นน่ะนึกออกป่ะคือถ้าเรากินอย่างเงี้ย สมมุติกินวันละขวด2ขวดเงี้ยโอ้โหถ้ามันมีน้ำตาลจริงๆนะ ตายแล้วครับ <laughs> น้ำหนักพุ่งกันกระจุยกระจายเลย เหลือ2กล่องพอดีอันนี้ปกติมัน199ใช่ป่ะอันนี้เหลือ139นี่ ปาดเลย2กล่องสุดท้าย อันนี้มันเป็นหญ้าหวานซองเนี่ย ผมกินยี่ห้อนี้ประจำครับคือรู้สึกว่ามันความหวานมันนวลสุดแล้วสำหรับผมนะ ก็มีอันนี้เป็นกล่องใหญ่ครับ100ซอง กินได้เป็นเดือนอะ นี่ไขมันดีแนะนำเลย อันนี้ถุงละ100ครับก็กินได้แบบ มื้อละ40กรัมก็ประมาณ10มื้อครับ แต่ผมว่าน่าจะได้มากกว่านั้นนะเนี่ยฝ่ามือหนึ่งบางทีมันประมาณ25-30กรัมเองฝ่ามือเรา อันนี้มันก็แบ่งได้กินประมาณแบบ10กว่ามื้อนะคุ้มอยู่100นี่พวกน้ำสลัดกับมายองเนสเนี่ยผมใช้อันนี้เป็นหลักนะครับนี่ QP หยิบไปก่อน นี่ครับมายองเนสผมกิน2อันนี้เป็นหลักๆแต่ของ Heinz เนี่ยจะหวานกว่ามันเป็นอันนี้เป็นแบบสูตรแบบ นี่นะสูตรลดไขมันเนี่ย reduce fat เนี่ย แคลอรี่ก็มันจะอยู่แบบช้อนโต๊ะหนึ่งประมาณ45แคลครับแคลพอๆกันแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบออกหวานหน่อยก็ Heinz แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบ รสมายองเนสแบบของแท้ ก็เลือก Hellmann's ครับเป็นแบบสูตร light มายองเนส จัดไป นี่อันนี้ก็โปรตีนสูงนะเนี่ยทำมาจากเนื้อไก่ เคยเห็นเวลาแบบพวก เด็กเดี๋ยวนี้นะเขาจะถ่ายรูปชิคๆแค่ในซูเปอร์มาร์เก็ตข้างหลังจะเป็นแบบพวกกล่องซีเรียลหลายๆยี่ห้อแล้วก็ยืนแบบน่ารักน่ารักยืน เฮ้ยอย่าถ่ายนะอะไรเงี้ยนี่ของผมต้องแบบนี้นี่โปรตีนสูง <laughs> อาหารหมา <laughs> เนี่ยตอนแรกว่าจะหยิบนิดเดียวนะทำไปทำมาก็หลายอย่างแล้วเนี่ย เต็ม เริ่มเต็มตะกร้าแล้วคือมันเป็นเรื่องปกติครับของคนแบบคนเข้ายิมเนาะแล้วก็มาซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยมันก็จะต้องซื้อแต่ของกินน่ะคือค่าใช้จ่ายที่มันเยอะที่สุดนะครับก็คือเรื่องของกินนี่แหละใครที่แบบลดน้ำหนักฟิตหุ่นนะ อันนี้ขนาดแบบยังไม่ได้แบบ option เต็มๆนะแบบซื้อพวกเนื้อสัตว์หรืออะไรนะคือถ้ามันมีพวกเนื้อสัตว์ด้วยมีพวกเครื่องปรุงด้วยแบบซื้อแบบ full option อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะมีแบบ 2-3 พัน up อะ ก็ได้มาประมาณนี้ครับ หยิบนิดหยิบหน่อยเพลินๆ <laughs> นี่ก็ปาไปเกือบ1,000แล้วนะเนี่ย980คือเมื่อก่อนนี่1,000นี่คือแบบเต็มตะกร้าเลยนะแต่ก็ตามนั้นครับตอนนี้ค่าเงินมันเฟ้อคือหยิบอะไรนิดเดียวก็เป็นพันแล้วอ่ะนี่คือขนาดแบบที่ผมบอกนะว่า ไม่มีพวกเนื้อสัตว์นะถ้ามีเนื้อสัตว์นี่แบบโอ้โหเต็มคาราเบลครับ 2-3 พันอัพแน่นอน ให้ดูครับมื้อที่4หลัง cardio เสร็จวันนี้ก็จะเป็น carb เบาๆจากแอปเปิลอย่างเดียวละไม่ได้มีข้าวนะแล้วก็เป็นพวกไขมันครับโปรตีนกินคู่กับพวกไขมันไข่แดง แล้วก็ถั่วพวกนี้ก็จะเป็นไขมันดีเราเรียกง่ายๆอย่างนี้ เนี่ยหลักๆก็กินวนๆเดิมๆไก่ไข่บางทีก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นพวกปลาบ้างหมูบ้างเนื้อบ้าง คือกินยังไงก็ได้อะให้มันแบบ มันไม่เบื่อบางมื้อมันอาจจะแบบไม่ได้คลีน 100% นะอย่างอันเนี้ยที่ผมบอกอะคือไปซื้อเป็นไก่หมักนมสดใช่ป่ะแล้วก็ อย่างมื้อเนี้ยไม่ได้กินเป็นข้าวก็หาคาร์บมาแทนเป็นแอปเปิ้ลบางทีเป็นขนมปัง มันกินวนๆอย่างนี้ครับแต่ว่าขอให้แบบอ่ะเราไม่เบื่อเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนการปรุงเปลี่ยนอะไร ให้มันไม่ซ้ำแค่นั้นเอง วันๆหนึ่งตอนนี้น่าจะกินอยู่แถวแถว 2,000 กว่าแคลอ่ะน่าจะประมาณ 2,300 ครับตีอยู่ประมาณนี้นะอาจจะบางวันอาจจะ 2,500 บ้างหรือว่า อย่างวันนี้วันพักก็อาจจะ 2,000 หรือ 2,000 ต้นๆ 2,100 2,200 ไม่ได้ตายตัวเพราะว่าถ้าเกิด เกินไปหน่อยก็ cardio เก็บเอาเยอะๆ คือบางทีนะเราไปกินพวกแบบอาหารนอกบ้านเงี้ย มันเป็นโปรตีนก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ clean อ่ะคือไม่เป็นไรขอให้แบบโปรตีนมันถึงไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ clean หรือแบบมันดูแบบมัน อาจจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากพวกแบบน้ำราดแกงเป็นซอสเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผมนะผมแบบไปเก็บ cardio เพิ่มเลยคือไม่ได้แบบมาคิดมากตรงนั้นน่ะจะต้องแบบกินเป็นแต่อะไรจืดๆนะมันไม่มีความสุขครับกินแบบนี้ดีกว่าแบบวนๆกันไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอร่อยบ้างมี clean บ้างอะไรแบบเนี้ยสลับกันเนาะ น่าจะพอเห็นเป็นแนวทางเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้กินข้าวก่อน